วันนี้ก็จัดเต็มนะครับ วันนี้ก็พามาดูเต็มๆเลยนะครับ มาดูเทคนิคการต่อดอกนะครับ เปิดเผยกันวันนี้นะครับ เทคนิคดีๆนะครับ
ตอนนี้เพียไปก็ยัง
ต่อแบบไหนใช้ดอกของอะไรมาต่อนะครับ ก็อยู่ในนี้หมดนะครับ
คน จำเขาไปเกสร
จำเข้าไปแล้วก็เอายางนะครับ หนังยางมา ใส่ไว้นะครับ เออวันนี้ไม่พลาดนะผู้ชมนะดูดู ตามดูต่อนี่นี่ตรงนี้ครับเห็นไหมติดแล้วครับ
นี่มันติดแล้ว เอาอีกก็ได้ตัวนี้
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
เขาขัด
แต่เครือนี้เราจะเอาอีกอันหนึ่งนะครับ เพื่ออะไรพี่
เพื่อหน่วยบิดหน่วยเบี้ยวมันเป็น
อ๋อเพื่อลูกไม่สมบูรณ์นะครับ เราก็จะเอาคัดดูนะครับ ถ้าตัวไหนติดหรือว่ามันติดแล้วก็
เอาลูกสมบูรณ์ลูกงามลูกทรง ขายราคา
อืม
เขาก็ไปขายเขาก็ต้อง ไปคัดตามเกรด
ญี่ปุ่นคอมเมนต์เข้ามาพี่ประมาณ
เห็นบ่ ตอนนั้นเลยเขาสนใจตัว
ทำไงวิธีการ อ๋อนะดูนะอ่า
ผสมเกสร
แล้วก็เอาอะไรมาหมายไว้พี่
อย่างแล้ว
โอ้ยางนี่นะนะผู้ชมนะดูเทคนิคนะครับ ก็คือเอายางนี่ครับเราจะติดตรงที่ข้อที่เท่าไหร่พี่
ไป สิบเอ็ดสิบสอง
สิบเอ็ดสิบสองนะผู้ชมนะหลังจากเรานับจากโคนมานะครับ ก็จะเป็นใบที่สิบเอ็ดสิบสองนะครับ ก็จะมาต่อนะ
อืม
ต่อดอก
ก็ต่อต่อ เป็นอ๋อมามาเป็นนี้เลยหนึ่งสองมา
เออติดแล้วครับก็ใส่ยางเหมือนพี่เขานะครับ นับมาจากโคนครับมาถึงที่นี่สิบสองใบนะผู้ชมนะสิบสองข้อนะครับสิบเอ็ดสิบสองถึงสิบห้าไหมหรือว่าประมาณ
ได้จำไม่ได้
พี่ช่วงเราต่อดอกนี่เราจะให้ปุ๋ยไหม
ไม่ให้เหรอครับถ้าให้มันจะสลัด
แล้วมันจะสลัดทิ้งเหรอครับ หลังจากต่อเสร็จให้มันติดลูกก่อนใช่ไหม
แต่มัน ถ้าลูกไข่
เป็นเทคนิคนะผู้ชมนะให้มันลูกเท่าลูกไข่นะพี่เขาบอกนะครับ
ใส่
ถึงจะเริ่มให้ปุ๋ยให้น้ำนะครับ ก็จะตอนนี้ก็หยุดลดใส่ปุ๋ยก่อนนะครับ เป็นเทคนิคนะผู้ชมนะ อ่าก็เรียนรู้กันนะครับ พี่เขามาแนะนำนะครับ
ติด
อ่าอันนี้ติดแล้วพี่ก็บอก
มันมาซ้ำเลยเนี่ย
อันนี้เราก็มาดูนะครับ ว่าตรวจดูว่ามัน กอไหนเครือไหนนะครับ ที่มันไม่ติด เราก็จะมาเอาต่อนะครับ
ถ้าเขาบ่แต่งไว้จังซี่นั่นว้ายมุนอีเละ
อ่า เป็นระเบียบนะผู้ชมนะนี่เห็นไหมพี่ก็จะทำตัวคล้องๆไว้ครับเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะครับ เป็นแถวใครแถวมันนะผู้ชมนะ เวลาเราตรวจงานจะได้ง่ายนะครับ อ่าดูพี่เขาต่อเต็มนะครับ ก็จะเอายางมา ครอบไว้ อ่าเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาดูนะครับอันไหนมันติดมันจะใสขึ้นนะพี่
ใส่
<laughs> ไหนพี่ที่เดี๋ยวเดี๋ยวเกสรแข็งแรงคือยังไงพี่
เกสรมันใหญ่
อ๋อมันใหญ่
ขามันก็เยอะ เกสรมันเยอะ
ติดมันจะมีโอกาสติดร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมพี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผู้ชมครับเกสรใหญ่ๆนะครับอย่างไหนไหนดูซิพี่ไหนดอกไหน
ไม่ใช่ดอกนั้นที่
เออ
เกสรมันจะใหญ่
ไหนไหนโอ้นี่ผู้ชมดูเกสรใหญ่เยอะอ๋อมันมันจะติดร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมพี่ส่วนมาก
เกสรมันเยอะ ร้อยทำกัน
ต้องต้องต้องรีบเอาให้พี่เนี่ย
นี่ต่อ
โอ้รีบต่อ
อันนี้เขาคัดหน่วยดอกนี่เขาต่อคัดหน่วย
เออถ้ามันลูกไหน
นี่มันติดแล้วนี่มันติดนี่มันก็ติดนี่
ถ้าถ้ามันติดใหญ่แล้วก็เอาใช่ไหมถ้ามันติดเล็กแล้วก็เอา
นี่มันติดเลยนั่นเห็นไหม
ทิ้ง โอ้
นี่เท้านี่มันติดแล้วเห็นไหม
เออเออ
นี่ติดสองแล้ว นี่ห้ามให้ปุ๋ยนี่
อืม
ซ้ำนี่แหละมันก็ติด
เรายังให้ไม่ได้เนาะพี่เนาะ
ยังนี่มันก็ติดแล้วเท้านี่ก็เอาได้แล้วนะมันงาม
เออเอาได้แล้วนะผู้ชมนะ
นั่นมันก็งาม
อ่ะไหนไหนดูสิ อ๋อติดแล้วผู้ชมนะติดเยอะเลยเออ
อืม ก้านมันยาว
ลูกจะโตใช่ไหมพี่
ตู
อืมผู้ชมดูนะครับ ว่าพี่เขาบอกว่าถ้าก้านยาวๆอย่างนี้นะครับ
ลูกมันโต
เนี่ยเนี่ยไรเมล็ดนะครับ มันลูกมันจะโตนะครับ ประมาณกี่โลพี่
ก็เจ็ดโลถึงหกโล
อ๋อผู้ชมดูนะครับ พี่เขาบอกว่าเป็นเป็นเทคนิคเลยนะครับ ว่า ถ้าเห็นมันก้านยาวๆอย่างนี้นะครับ ออกมานะครับ ลูกมันจะโตมากนะครับ ถึงเจ็ดกิโลแปดกิโลเลยนะครับ อุดมสมบูรณ์มากนะครับ ก็มีหลายเถานะครับ หลุมหนึ่งก็มีอยู่ต้นหนึ่งนะครับ ก็เอามาสองเถาสามเถาพี่ก็เอาหมดเลยนะครับ กะเอาเถาละ ลูกละห้าโลก็พอนะพี่เนาะ
ถ้าได้อย่างนั้นก็ดี
<laughs>
เราก็คำนวณให้มันสูงไว้แล้วทุกอย่าง
เออเออ
ก็มันเสีย
อันนี้อันนี้งามใช่ไหมพี่เนี่ย
แข็งแรงมันสมบูรณ์
โอ้แข็งแรงนะผู้ชมดูนะครับ
พูดถึง พูดถึงก็คือสมบูรณ์
เอออันนี้สมบูรณ์มากนะผู้ชมนะนี่ ก้านก็ยาวนะครับลูกมีโอกาสได้เจ็ดแปดโลเลยนะครับตอนนี้พี่สมพรกำลังเอาดอกของ
ก็เลย อันนี้เป็นของของจินตลาอันนี้จินตลา
อ๋อจินตลาให้พี่ครับเพื่อจะไปไปต่อดอกของไรเม็ดนะครับมาดูขั้นตอนเลยครับวันนี้ครับเป็นขั้นตอนนะครับวันนี้ดูเต็มๆเลยนะครับ
ตลา
ผู้ชมดูจัดเต็มเลยนะครับอ่า ให้ดูเต็มๆเลยนะครับยายางที่อยู่ในนั้นคือยางอะไรพี่นะ
ช่วงนี้ ยางเราหมายไว้ว่าเราได้ต่อ
เรากี่ร้อยต้นนะตอนเนี้ยวันเนี้ย
ก็จะสักสองร้อย
สองร้อยเนาะผู้ชมดูนะครับ ช่วงเวลาไหนมันดีที่สุดพี่ช่วงเช้า
ช่วงแดดออกนะดีที่สุดนี่แหละช่วงนี้แหละดีที่สุดเลยแปดโมง
อ๋อ อ๋อแต่อย่าให้แดดมากนะ
แดดไม่ได้เกสรมัน
อืมนี่นี่ผู้ชมดูนะครับ ช่วงนี้ครับเป็นช่วงแปดโมงพอดีนะครับนี่อากาศดีดีครับวันเนี้ย
ดอกกำลัง
อากาศดีผู้ชมเป็นช่วง
สวย
ปลายเราเอาใช่ไหมพี่เนี่ยเอาเลยใช่ไหม
เอาเลยดิ
ทำไมมันเล็กอย่างเงี้ยพี่
ไม่รู้มันมันก็
มันเป็นพันธุ์
สายพันธุ์สายพันธุ์ของมัน
อืมเป็นสายพันธุ์ของมันนะผู้ชม
อืมเสพปุ๋ยไม่ค่อยเก่งก็ดีเลย
ดูนะครับเถาของเขาจะเล็กนะครับ แต่เขาก็มีผลมีลูกมีผลเหมือนกันครับ
เอา
ผู้ชมสังเกตนะพี่เขาจะทำเป็น พี่เขาจะทำดักให้เป็นแถวแถวไปนะครับอ่าแยกส่วนใครส่วนมันนะครับ เป็นระเบียบดีนะครับ ดูเช้าดูเย็นนะครับ ดูเช้าดูเย็นนะครับ รักเหมือนลูกเหมือนหลานนะครับ ดูแลอย่างดีนะครับ นอนเฝ้าด้วยนะครับ นอนเฝ้าด้วยแล้วก็ อ่านี่คือเราเก็บดอกกันไปต่อนะแต่ชมตามดูต่อนะผู้ชมนะ ช่วงแดดอย่างนี้กำลังดีให้พี่เนี่ยสองโมงอืม
กำลังดีไม่ร้อนไม่ นั่นอากาศจะพอดี
ครับ แต่ถ้ามันมืดมืด
เมื่อก็ดี
มืดก็ดี
มันก็การต่อมันก็ระยะติด
หมายถึงว่าช่วงหกโมงหก
ปล่อยมันบานเราก็ใช้ได้
โอ้บานเอาเลยนะเราจะเอาเถาที่ สิบ เอ็ดสิบสองใช่ไหมพี่
ติดหมดแล้วครับ
เราผู้ชมดูนะครับพี่เขาต่อแล้วก็ติดแล้วนะครับติดแล้วครับอืม
ครับเอามัน
อ่าเราคัดเอานะผู้ชมนะ
เรื่อยๆเอาหิ้วตัว
แต่ช่วงนี้เป็นเทคนิคนะผู้ชมนะก็คือให้งดใส่ปุ๋ยก่อนนะครับ งดใส่ปุ๋ยนะครับช่วงต่อดอกนะครับเป็นเคล็ดลับนะครับ
ติด
พี่เขาแนะนำนะครับเป็นเคล็ดลับดีๆนะครับ
ติดสองเลยท่าน
สนใจผลิตภัณฑ์ก็อย่าลืมนะครับพี่สมพรนะครับอยู่บ้านดงกลางหมู่ห้านะครับ แถวมราชภัฏร้อยเอ็ดนะครับ
ติดแล้วคุณมันลืม
คัดคุณภาพอย่างดีจากสวนนะครับให้ ผู้ บริโภคนะครับได้กินได้ทานกันนะครับส่งเข้าฟาร์มนะครับส่งเข้าฟาร์มคัดผลผลิตอย่างดีนะครับอย่าลืมติดตามรับชมนะครับผมจะพาไปดู พี่เขาลองก้นยังไงแล้วเขาทำยังไงนะครับกันกันอะไรพี่เวลาเราลองก้นนะ
กันศัตรูมันแหละกันพวกเสี้ยนดินพวกแมลงต่างๆนั่นแหละ
มันมีอะไรบ้าง โอ้ผู้ชมนะครับเราเราจะดูต่อนะครับหลังจากวิดีโอต่อดอกเสร็จอะไรเนี่ยเราจะดูต่อนะครับแต่พี่สมควรมาดูลูกนี้กี่วันแล้วพี่นี่มาดูมาดู
ต่อวันเสาร์นะครับ
วันวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนี่
วันเสาร์วันนี้วันจันทร์
โอ้เสาร์อาทิตย์จันทร์สามวันแล้วผู้ชมดู อันนี้สามวันนะครับผู้ชมครับ ลูกบักใหญ่เลยนะครับ บักเอฟเลยนะครับใหญ่มากนะครับโหเลื่อมใสขึ้นเลยนะครับอันนี้คือประมาณกี่โลพี่ลูกเนี่ยถ้ามันได้ผลผลิตมาเนี่ย
เจ็ดโลผมเนี่ย
โอ้เจ็ดโลผู้ชมพี่เขาบอกเจ็ดโลเลยนะครับ
นี่กระดาษสามวันด้วยเนี่ย
อ่าสามวันนะครับ
<laughs>
โอ้โหใหญ่อลังการเลยนะครับ อันนี้ก็สองวันนะครับเมื่อวานนี้ครับต่อเมื่อวานนี้นะครับ ก็ตั้งแต่วันที่สิบแปดนะครับวันนี้ก็ยี่สิบนะครับสิบเก้ายี่สิบสองสามวันนะครับ หลังจากที่เราต่อเสร็จพี่สมบัติขั้นตอนต่อไปคืออะไรนะเอาอะไรมาลองเอา
เอาพวกกล้วยพลาสติกพวกแผงถ้วยน้ำแข็งอะไรนะ
อืม ถ้วยน้ำแข็งถ้วยพลาสติกมาลองก้นใช่ไหมกันเสี้ยนดิน
การเชื่อมดินกันศัตรูที่มันมา
กันศัตรูมีหลายอย่างเนาะ
หนอนพวกนั้น
เอามีหนอนมีอะไรใช่ไหม
อะไรมันอยู่ที่พื้นมันก็
เราก็จะดูต่อนะผู้ชมนะว่า หลังจากต่อเสร็จเนี่ย เราก็จะมาดูต่อจนเอาไปส่งที่ฟาร์มจนขายนะครับจนขึ้นรถนะครับ
ติดละมันเริ่มเลย
เราจะมาดูนะครับแปลงนี้นะครับแปลงที่เราถ่ายทำมาตั้งแต่แรกเลยนะครับ
ตัวนี้มันก็จะต่างเถา
เออพี่
ถ้าตัวนี้ติดก็ออกดี
อันนี้มันโอ้ต่างเถาคือเราดูได้ใช่ไหมพี่เราเราจัดแล้วเนาะ
ถ้าจัดเท่านั้น
ประสบการณ์ของพี่เขานะครับว่าเขาต่างเถายังไงเพราะเขาจัดเป็นคนจัดเองนะครับตั้งแต่แรกนะครับ
อืม
วันนี้ดูเต็มๆเลยครับ ก็เอามา
มันจะมีเกสร
เอามาบีบเกสรออกนะครับ เอาไม้มาดักเพื่ออะไรพี่นะ
มีลมซะแล้ว
อ๋อมันลมเนาะผู้ชมดูนะผู้ชมเขา
มันลม
ลม
โอ้นี่ต้นนี้
นี่ก็ต่างเถาได้
อันนี้ต่างเถาได้ให้พี่ผู้ชมดูนะครับนี่คือต่างเถานะครับก็คือ
คนละกิ่ง
อ่าคนละกิ่งแต่เป็นต้นเดียวกันนะครับแต่ว่ามันต่างเถากันนะครับ
ต่างเถายาวเถาใหญ่
เออนี่ก็คือเอาได้นะครับเอาสองลูกคู่นะครับ
สองลูก
อ่าก็คือ
ความหมายถ้าเราทำไมเรา
เราไม่ต้องเอาเยอะเนาะลูกละห้าโลก็พอเนาะสองลูกก็สิบโลก็
เดี๋ยวมันไม่สมบูรณ์
เอาตัวเฉลี่ยมันห้าโลนั่น
ส่งเขาโลเท่าไหร่พี่ช่วงเนี้ยช่วงปลายฝนต้นหนาวเนี่ย
ส่วนมากเขาแก่เขาก็จะกำหนดโลสิบห้าบาทลูก
โอ้โลสิบห้าบาทอันนี้อยู่ท่าพระเขาก็มาจองแล้วผู้ชมนะ
ส่วนมากถ้าพระเขาก็จะ
ล็อตนี้นะครับ
ดูแลเรื่องตอร์ปิโดไปอย่างนี้
อืมให้เท่าไหร่นะพี่สิบเจ็ดบาทนะ
ตอร์ปิโดก็ขึ้นลงตามตลาดนั่นแหละเขาก็
อืม
ทีนี้เราก็ขน
ส่วนมากจะเป็นของเถ้าแก่เขานั่นแหละส่วนมากเขาก็จะรับเข้าฟาร์ม
ทำส่งให้พี่เข้าฟาร์มเนาะอืมใหญ่เล็กเขากันไปคะกันไปเลยพี่
เขาก็จะซื้อตาม ครับเขาก็จะซื้อตามเกณฑ์ติดแล้วมันก็ มีต้นเดียวกันแต่ต่างเถา
ต้นเดียวกันแต่ต่างเถาโอ้
เวลานั้นมันจะออกพร้อมกันใกล้เคียงกัน
ดูนะครับผู้ชมต่อเสร็จนะครับก็จะเอายางมาครอบ
มาแต่เช้าเลย
โอ้เช้าตัว ทางเกษตรแต่เช้ากลางวันก็นอนแต่ตัว จะทำอะไรกลางวันมันเหนื่อยมันร้อนแต่วันอากาศนี้ไม่ร้อนมันเริ่มลมแล้วนะเสี่ยงของเรามันเยอะความเสี่ยงของเขามัน
น้อย
ตั้งมือรับ
อ่า
เขาก็ให้ค่าคนงานอะไรนั่นแหละ
แต่เขาต้องขายหมดอย่างเดียวเท่านั้นเอง
ใช่ มันติดหมดแล้ว
ติดแล้วผู้ชมนะไอ้นี่แต่ผู้ชมดูนะครับหลังจากที่เราถ่ายทำมาตั้งหลายวันนะครับดูงามนะครับนุ่นป่าฝั่งโน้นนะครับ
ครับหมดแล้วงาม
เป็น ตอร์ปิโดอยู่สามแถวนะครับ
เขาแล้วมัน น้ำหนักก็ตัวเฉลี่ยกันไปนั่นแหละ
ลูกนี้กี่วันแล้วพี่สมพรนี่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยที่เรา
อันนั้นเพิ่งต่อได้เมื่อวานนี่มั้งนั่น
ขอผู้ชมดูนะครับ
โอ้โหขึ้นอย่างสวยเลย
เมื่อวานนะผู้ชมนะเนี่ยเนี่ยลูกเนี้ยลูกเนี้ยที่เราถ่ายทำอยู่ครับ
อ๋อ
ใหญ่มากนะผู้ชมนะแอบโตเร็วนะพี่สมพรหลังจากที่เราต่อดอกเสร็จเราจะให้ปุ๋ยอะไรพี่ปุ๋ยสูตรไหน
โตเร็ว โตเร็ว ปุ๋ย สิบหกสิบหกแปด
ใส่ปุ๋ยสูตรสิบหก สิบหก แปดใช่ไหมเราให้ทางน้ำพุ่งใช่ไหม
น้ำพุ่ง
อ๋อให้ทางน้ำพุ่งนะผู้ชมนะที่เราต่อดอกมาแล้วได้สามวันลูกจะโตประมาณนี้นะครับ ตอนที่ยังไม่ต่อดอกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ผู้ชมดูนะครับ อ่าลูกนี้นะครับยังไม่ต่อดอกนะครับพ่อแก่สกลก็มากับลูกนะครับแต่มากับลูกมาดูงานนะครับอยากจะเอาไปขายนะครับก็รับผลผลิตได้นะครับ อ่ามาดูเทคนิคกันนะครับเป็นความรู้นะครับเป็นเทคนิคนะครับก็ยังไงก็ตามดูต่อนะครับอยากปลูกก็ลองดูได้นะครับเออตามเทคนิคนี้ครับเอามาซื้อมาปลูกดูมาลองดูได้นะครับ มีปัญหาคาใจอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับใต้วิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ กดไลค์ให้เกษตรกรด้วยนะครับให้ กำลังใจนะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมีประโยชน์ก็กดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ เทคนิคนะครับการต่อดอกนะครับ การต่อดอกการให้ปุ๋ยให้ตอนไหนนะครับมันอยู่ในวิดีโอนี้นะครับ ครับเป็นเทคนิคดีๆนะครับ มีปัญหาคาใจอะไรหรือสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับใต้วิดีโอนะครับตอบได้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ